เอาละครับทีนี้สำหรับคืนนี้ผมจะนำเอาเรื่อง เรื่องนี้ก็ผมยี่สิบเอ็ดปีมาแล้วครับผมได้วางมือไปมาเล่นก็คืนนี้เป็นคืนที่สามครับนะ เรื่องฟื้นขึ้นมาทำไม เออโอ้โพย ขึ้นมาเขียนกันไหมปิดปิดตรงโทษก็ไม่ทราบ ไม่ใช่ใครรู้นี่เพราะผมแต่งเองหรอก ให้ชื่อเรื่องว่า บัลลังก์ปริศนาเจ้าฟ้าพเนจรครับ เนื้อสาระจะเป็นอย่างไรทำนองไหนแนวใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามดูติดตามชม ครับนะ ทีนี้ นั่งซักเดี๋ยวตรงไหนที่ว่าพิษพิษพลาดพลาดนั้นตัดจะบ้าง ให้สด ครับนะนี่ลูกหลานบ้านเองได้มา ตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่นี่ ครับเอาละครับตอนนี้ไปก็เพื่อเป็นการเสียเวลา ให้พี่น้องลูกๆหลานๆนั่งได้ สัมผัสได้ชมการแสดงของผม จากนี้เป็นต้นไป จากผมและชาวคณะที่บ้านทุกๆคนสวัสดีครับ แล้วโลกหมุนวนคนหมุนเวียนเปลี่ยนตามกาล ศิลปินทินใต้ไร้แก่นสารสิ้นโบราณเสื่อมทราม พี่น้องนาเสื่อมไปตามสมัย หนังตะลุงปัจจุบันแล้วพันเปลี่ยนไปลำสมัยผิดเพี้ยนมาก เพราะอยากดัง พอเป็นนั่งนั่งรอแล้วข้อขันมากแสนลำบากยุคนี้ นั่งเรา ไม่มีหวัง เล่นนั่งได้ตามที่ฝันแล้วไม่ทันดังทำให้นั่ง ฉันครู ยกชูตน แม่ยังกาบเนื้อนอนแล้วปอนให้กินคิดบ่อยบินทั้งที ตัวเองยังไม่มีคน ตกลงดินพลาดพลั้งจากรังตนควรฝึกฝนก่อนออก นอกรวงรัง หนังตะลุงต้องมุ่งมั่นแล้วขยันฝึกรู้ไงลึกถึงก้นบึง พอรู้ไปง่ายถึงหนัง นิยายดีมีสาระแล้วถึงจะดังนั่นคือหนังมีคุณค่า น่านิยม ตามรอยแบบโบราณตำนานเก่าประยุกต์เข้ากับสมัย ให้พอสม มุกตลกคำคำแล้วด้วยคำคมให้กลืนกลมกับเวลา อย่ายืดยาว นั่งเดี๋ยวนี้เอาดนตรีมาแจ้งเกิดเล่นคอนเสิร์ตร้องเพลงโชว์ โฮกันเช้า คนแก่ๆมาแล่นั่งแล้วนั่งไม่ยาวเสียงดังเช้าแสบหู ไม่รู้ฟัง เขาตำนี้ตีกล่าวว่าไม่เข้าท่าผู้นิยมเสื่อมศรัทธา ขาของนั่ง โชว์ดนตรีเปิดเครื่องเสียงเพียงให้ดังผู้ที่ฟังสับสน ไม่รู้ว่านั่งหรือดนตรี อ่อนนั่งแต่ก่อนแล้วซ้อนธรรมา โอ้พี่น้องนะแล้วแทนพระสงฆ์ แล้วนั่งแต่ก่อนสอนธรรมะแทนพระสงฆ์นั่งเดียวนี้เปิดวง ด้วยแสงสี ร้องเพลงโชว์ปล่อยนักเล่น เต้นตามดนตรีออกฤาษีพระอิศวร ก็ไม่ชวนฟัง สมัยก่อนมอนศาสตร์แล้วกาดครูนั่งเป็นที่นั่งทำพิธี มีมนต์คลัง เสกคาถาอาคมเรียกพลังลูกครูนั่งล้อมองค์ เป็นวงรี ทั้งตูบเทียนดอกไม้มีลายลากวางขันมากเรียงราย รวมไปทั้งบายสี นั่งทุกวันลืมนะโมโชดนตรีเปิดเวทีรำวง ไหว้องค์ครู นั่งตาลุงเสื่อมทรามไปตามยุคหมดสนุก เสียแล้วเว้ย สิ่งที่เคยชินหู มาคิดคิดแล้วน่าเบื่อไอ้พวกศิษย์ที่เลือกครูแล้วท่านผู้ดูจงพินิจ ก็ช่วยกันพิจารณา แล้วท่านผู้ดูควรพินิจ แล้วช่วยกันพิจารณา ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เราชาวคณะรู้สึกเป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสเดินทางมารับใช้ให้ความสุขให้ความบันเทิงกับบรรดาท่านผู้มีเกียรติ ในด้านศิลปะท้องถิ่นหรือศิลปินพื้นบ้าน นั่นก็คือหนังตะลุง หนังตะลุงเป็นศิลปะหรือศิลปิน หรือจะเรียกได้ว่าเป็นวรรณกรรมพื้นบ้านก็ว่าได้ ซึ่งเป็นนิทานที่ประกอบภาพ เรานำมาเล่าสู่กันฟังในยามราตรี เหตุการณ์ต่างๆในสาระของจินตนิยายหนังตะลุงนั้น เป็นเรื่องที่เราสมมุติกันขึ้นมาเท่านั้น เพราะหนังตะลุงไม่มีพื้นที่จริง ไม่มีแม่น้ำลำคลองไม่มีตึกรามบ้านช่องไม่มีปราสาทราชวัง ฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ดูท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน เป็นนักจินตนาการเป็นนักสร้างภาพพจน์สร้างเหตุการณ์ไปในตัวด้วย เพื่อจะได้มีอารมณ์ร่วมกันระหว่างผู้บริการกับผู้บริโภค และนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราชาวคณะก็จะนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศในเนื้อหาสาระของจินตนิยาย ฉากแรกของจินตนิยายเรื่องนี้ เราจะสมมติเหตุการณ์อุบัติขึ้นณสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็คือณท้องพระโรงหลวง แห่งพระนครวิสุรัต ซึ่งพระองค์เจ้าวิษณุพระนางเจ้าทิพย์จินดาเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดิน ทั้งสองพระองค์ได้เสวยสุขสมบัติมาเป็นเวลาช้านาน จนกระทั่งได้มีพยานรักด้วยกันสามพระองค์เป็นพระราชโอรส คือฟ้าชายอาทิตย์ ฟ้าชายอิทธาและก็ฟ้าชายอาวุธ พระโอรสทั้งสามพระองค์เรียกว่าเวลานี้พ้นจากเวลาโสกันคือย่างก็สู่วัยหนุ่ม และก็ได้ศึกษาวิชาการปกครองถูกต้องตามขัตติยประเพณีทุกอย่าง และเมื่อระยะ เก้าเดือนกว่าๆที่ผ่านมา พระองค์เจ้าวิษณุ ก็ได้ทรงพระประชวร บรรดานายแพทย์หลวงทั้งหลายที่มีความเชี่ยวชาญต่างได้ประชุมแล้วก็ช่วยกันวิจัยเกี่ยวกับพระโรคดังกล่าว แต่ยังหาสาเหตุการประชวรของพระองค์ท่านไม่พบแต่ประการใด และวันนี้พระนางเจ้าทิพย์มณฑา ก็ได้รับสั่งให้ท่านเสนาบดีเข้ามา เขาจะปรารภหรือจะสนทนากันเรื่องอะไรนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของจินตนิยายครับท่าน ประเดิมเรื่องแล้วเบื้องบท อหรือโบราณลาว แล้วประเดิมเรื่องเบื้องบทโบราณลาวตามนังเท้าลาวแจง โอแห้งหลักฐาน บทกวีร้อยกลองของโบราณเป็นนิทานเล่าต่อ พอเข้าใจ ว่านานมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเดิมเหตุเป็นประเทศวิวัฒนา สถาเยย โลกยอกง่ายวัฒนีสิวิไลยอดปรางชัยสูงเยี่ยม ยิ่งอำพร พระองค์เจ้าวิษณุพรหมนาถผู้ครองราชทศพิธ อดีตซ้อน ทิพจินดาราชินีศรีนครมิงสมรวิโสรัต วัฒนา มีโอรสสามองค์ล้วนพุทธพองสามพี่น้องดังเทพ พระเลขา เจ้าคนพี่อาทิตย์น้องอิทธาพระนุชาเล็กสุด นั่นคืออาวุธชาย ต่างเจริญชนะสามาพร้อมกันเป็นมิ่งฟันญาติวง และพงสาย แต่บัดนี้จอมเท้า จอมเท้าเจ้าวังพลายเกิดโรคร้ายรุมลุก ทุกทวี ให้แพทย์หลวงปวงหมอมารักษาทุกเวลาไม่ง้างองค์ พระทรงศรี ได้เวลาทิพจินดาราชินีแล้วทรงพาทีกับเสนา ออกปรึกษาความ แล้วทรงพาทีกับเสนา เพื่อจะปรึกษาความ